สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือกะต่าหมากอีแม่ครับ กะต่าหมากยาย เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งว่าในกะต่าหมากนี่มีหยัง มีอิหยังแหน่อยู่ใน เดี๋ยวชิ้นแรกครับ เอาทีละชิ้น ชิ้นแรกห่อถุงอ่อมป้อมไว้ อันนั้น เป็นเปียกจั่งซี้พี่น้องว่าหยัง พี่น้องว่าหยัง เป็นไม้ยืนต้นบักใหญ่หนึ่งเด้นี่ ต้นใหญ่ไม้ยืนต้นเด้นี่ครับ เปียกนี่ เปียกนี่เขาเอิ้นว่าเปียกสีเสียด มันสิเป็นต้นใหญ่ต้นน้อยตามอายุมันล่ะครับ ต้นประมาณส่ำเสาก็มี เพิ่นก็สิไปลอกเอาแต่เปียกมันมา ไปลอกเปียกมันแล้วเพิ่นก็สิมาทุบ ทุบทุบทุบ ไปเลยบ่มีบ่มี ทุบอยู่นี่บ่มีตัวอย่างครับ เพิ่นก็สิไปทุบตากแห้งแล้วก็มาทุบให้มันเป็นฝอย เป็นฝอยฝอยเป็นฝอยฝอยมนมนแล้วก็ใส่ถุงไว้ครับ สรรพคุณมันคือเฮ็ดให้คำหมากเป็นสีแดงครับ คันใดบ่แดงบ่มักเด้อผู้เฒ่า มันสิแข็งปานใดก็ย่ำได้เด้อนี่ไม้ กินไม้เป็นต้นเด้อผู้เฒ่านี่เด้อ สรรพคุณมันเฮ็ดให้คำหมากแดงครับ สีเสียด อยู่ในตาหมากครับ สวัสดีครับ